ถ่ายแล้วเหรอ
อืม
โอเค
อืมอังเปามีสามอัน
ไม่ได้ค่านะนี่กด
อ่า มี20
อันไหน 20คือไหน
100 แล้วก็300อ่ะ เอาไหน
กดเลยนะ
อืม
อังเปา เอ้ยไม่อยากกดอ่ะกดได้20อยากได้20อ่ะ ทำไมต้องลุ้นอังเปาด้วย
อืม อ้าวเพื่อความสนุกสนานไง
Wow.
ไม่อยากกด ไม่กล้ากดอ่ะ
ก็อันที่อยู่ระหว่างไงที่
แล้ว
20อ่ะ
มันก็มีระหว่างกลางระหว่างบนระหว่างล่าง
ระหว่างมันมีอันเดียว
เหรอแสดงว่าระหว่างกลาง20
เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
อันแรกเอาเลือกอันแรก
อืมแล้วแต่นะ
ไม่กล้าเลย อืม ไม่กล้ากด อันแรกอันแรกแหละ
อืมน้อยหรือเปล่า
อันแรก20เหรอ
อืม
งั้นก็อะไรก็100
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแรกเดี๋ยวกดเลยหนึ่ง
อืมน้อยนะ <laughs> เดี๋ยวรอเดียว